อ๋อวันนี้น้องกำลังทำเสริมสวยครับ
ตัดเล็บ
ปึ๊บ
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูเด็ดกันอีกแล้ว น้องน่าจะเริ่มทำแล้วครับ เสียงโขกอะไรตัดอะไรปกปกปักปักครับผมเราไปดูกันนะครับ เมนูเด็ดของเราวันนี้จะเป็นอะไรไปติดตามกันครับผม ไปครับไปครับ โอ้ยออกมาแล้วสดชื่น เจอสนามหญ้าหน่อยอวดทุกวันเลยสนามหญ้าเนี่ย <laughs> เห็นอะไรเขียวๆแล้วมันสบายใจนะเดี๋ยวเราไปดูน้องกัน โอ้ปกปกปักปักทำอะไรอ่ะโอ้ยของเด็ดวันนี้
ไม่ได้กิน
โอ้ยให้กินตีน โอ้ยอ๋อวันนี้น้องกำลังทำเสริมสวยครับ
ตัดเล็บ
เมนูอะไรวันนี้เมนูเด็ดเรา
วันนี้น้องจะทำซุปเปอร์ตีนไก่
ไม่ได้กินนานมากคุณผู้ชมเคยกินก็ไปกินแบบแต่ในร้านอะไรเงี้ยนะตีนข้อเขาเรียกว่าอะไรตีนนั่นแหละเนาะ
ตีนไก่นั่นแหละพี่
เท้าไก่ตีนไก่นั่นแหละ
ไม่หรอกมัน
แต่ทำไมเขาเรียกซุปเปอร์อ่ะเพราะอะไรซุปเปอร์แปลว่าใหญ่ซุปเปอร์ไฮเวย์
เหมือนซุปเปอร์ก็เหมือนใหญ่แบบอย่างนี้ไหมแบบไม่ต้องตัดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่
ชิ้นใหญ่ๆเงี้ยนะ
เราไปซื้อมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเขาจะไม่สับอย่างนี้นะ
ไม่รู้นะซุปเปอร์มายังไงก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเนาะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกมาซุปเปอร์ซุปเปอร์แล้วก็เรียกซุปเปอร์นะครับถ้าให้ตามตรงตัวก็ต้มน่าคล้ายๆต้มแซ่บตีนไก่อะ
ใช่ใช่
ต้มแซ่บเท้าไก่ หรือว่า
แต่มันจะต่างตรงไอ้เครื่องปรุงนิดหน่อยเนาะว่านะ
เมนูตีน อ๋อโอเคอันนี้ก็
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ล้างยัง
ยังเดี๋ยวเราเข้าไปล้างในบ้านกัน
โอเค ตีนไก่ตีนไก่
ไป
ตีนไก่นี่เขาทำอะไรได้บ้างอะซุปเปอร์แล้วก็ทอดนะตอนเด็กๆพี่เคยกินนะที่เขาชุบแป้งทอด
ใช่ชุบแป้งทอดใช่
แล้วมันก็แทะกินยากๆนะกว่าจะกินหมด
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ ใส่กับน้ำขนมจีนอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ขนมจีนตีนไก่น้ำขนมจีนใส่น้ำยาก็ได้ใส่น้ำเงี้ยวก็ได้นะตีนไก่เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยวน้องต้องเอาไปคลุกกับเกลือก่อนพี่
คุ้มไหม
ให้มันดับกลิ่นคาวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค นี่มีเทคนิคครับผมใช้เกลือดับกลิ่นคาวอะไรพวกนี้นะ
ใช่
เอาต้มน้ำแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำแล้วเหรอ
ยังยังยัง
เอา
เดี๋ยวน้องมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง
มีเทคนิคอีกนะครับผมต้มน้ำมีเทคนิคนะครับน่าจะเอาไว้ล้างหน้าให้หน้าขาวอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ตกลงเอาทำอะไรน้ำต้มอันนี้ยังไม่ใช่น้ำแกงของเรานะ
ยังไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเราทำอะไรเหรอ
นี่ไงน้องจะเอามา ลวกไก่อีกรอบนึงอะไรเงี้ยกลิ่นที่มันเหมือนเวลาเรา
อ๋อ
กินไก่อะพี่เหมือนกับกลิ่นเหมือน
กลิ่นสาบ
เอออืมใช่ใช่
มันอะ อ๋อจะช่วยดับกลิ่น
อืมใช่มันจะดับกลิ่นตรงนั้นอะ
อ๋อมี2เทคนิคนะครับใช้เกลือขัดอย่างนี้แล้วก็จะใช้น้ำร้อนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อน้ำร้อนนี่ทำไงอ๋อ
เอาแบบเราล้างอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมลวกผ่านเลย
อ๋อ
ลวกผ่านน้ำร้อนไปเลย
โอเคโอเคอันนี้ก็ล้างน้ำเกลือออกนะครับอันนี้คือล้างเกลือออกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมต่อไปใช้นี่ครับ อ๋อลวกผ่านอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่
โอ้ยกลิ่นออกมาเลยอะกลิ่นสาบอะจริงๆมันเป็นกลิ่นไก่อะคุณผู้ชมกลิ่นสาบมันออกมาเลยอะนี่ลวกน้ำร้อนอย่างนี้นะครับ
ใช่ไหม กลิ่นเนี่ย <laughs> กลิ่นออกมาเออ
กลิ่นออกมาเลยอะ อันนี้ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะแค่นี้เอง
อ๋อไม่ได้เอาไปคลุกในน้ำเนาะแค่ผ่านอย่างนี้
ไม่ค่ะไม่ ใช่
โอเคเรียบร้อย
ลวกผ่านไปอย่างนี้เลย
ผ่าไก่เรียบร้อยแล้วเครื่องอะไรยังไง
นี่ไงน้องเตรียมไว้บนโต๊ะละ
อ๋อนู่นไงครับเตรียมไว้หมดละไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
มีซุปก้อนรากผักชีใบมะกรูดข่ากระเทียมตะไคร้ผักชีฝรั่งซอยแล้วก็ผักชีไทยค่ะมะนาวน้ำตาลปี๊บพริกขี้หนูตำหยาบๆน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำปลาซีอิ๊วดำหรือซอสหวานค่ะ
เอาแล้วเนี่ย
ไม่น้องมาวางไว้เฉยๆอ่ะขายของก็ได้ค่ะ
เอาวางไว้เฉยๆหรือว่าจะขายของครับผมนี่ พริกคั่วไก่นะครับครัวประไพสนใจสั่งไปชิมกันได้นะครับอันนี้จะคั่วออกมาก็จะเป็นคั่วไก่สุรชาญเลย
คั่วไก่ใช่ค่ะ
อันนี้1ถุงนะครับ100กรัมสามารถใช้ไก่ได้1กิโลนะครับตกลงน้องจะขายหรือพี่จะขายเนี่ย <laughs> พี่พูดหมดเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปต้มน้ำเดือดค่ะเราจะเริ่มทำซุปเปอร์ตีนไก่ของเราละ
อ๋อจะเริ่มทำแล้วเตรียมเครื่องอะไรครบหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นำหม้อลงเตาครับใส่น้ำลงไปด้วย เปิดแก๊สไว้อย่างนี้เอาทำอะไรต่อ
ปรุงค่ะ
ซีอิ๊วขาวครับผมปริมาณยังไง
กะกะ
ก็ลดมือใครลดมือมันนะครับถ้าอย่าไปทำตามก็เอาแค่วัตถุดิบไปเนาะวัตถุดิบเครื่องปรุงแล้วก็ปริมาณเนี่ยไปกะๆเอานะครับมันหอยครับผม
ใช่ค่ะ
ตามด้วยนี่ครับซุปก้อนครับผม
ก้อน
นี่
อันนี้ไม่ต้องกะกะนะ หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนเอาในตวงหน่อยหนึ่งช้อน
แต่ถ้าใครแบบอยากให้สีเข้มๆก็
ใส่เยอะ
ใช่
ก็กะๆเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นซีอิ๊วดำครับผมเพิ่มสีมันเข้มหน่อยนะครับ ตามด้วยสมุนไพรของเรา
ค่ะ
รากผักชีใบมะกรูดนะครับ
ค่ะ
ข่า กระเทียมครับกระเทียมทุบๆหน่อยตะไคร้นะครับผม นี่เครื่องต้มนะครับไอ้พวกนี้ไว้ใส่ทีหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้ทำอะไรต่อ
รอน้ำเดือดค่ะ
รอน้ำเดือดครับผม นี่น้ำเดือดบุกๆครับผมต่อไปครับน้ำตีนของเราตีนไก่ไม่ใช่ตีนเรา <laughs> ใส่ลงไปครับผมนี่ อันนี้ตุ๋นไว้นานไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมงเรามาดูรอบหนึ่งพี่
อ๋อครึ่งชั่วโมงให้มาดูกันนะครับ
ค่ะไว้
มาครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครึ่งชั่วโมงผ่านไปปุ๊บโอ้ยมีแต่ฟองครับผมโอ้ยยังไม่ได้พี่ว่ายังไม่ได้นะ
ชู ค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงไหม
นี่หนังยังตึงอยู่
เนาะ
น่าจะครึ่งชั่วโมงต้องไฟอ่อนเนาะจะได้เปื่อยๆนะครับ
ค่ะ
นี่ยังไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
ที่จริงมันต้องให้มันเป็นแบบนี้หมดเนาะแถวเนี้ย
ใช่ใช่หนังอีกนะอีกสักครึ่งชั่วโมงเนาะ
ค่ะ
ใช้ไฟอ่อนนะครับผมมาครับมาครับคุณผู้ชมมาเปิดดูกันอีกทีนี่ชั่วโมงกว่าแล้วนะ
ค่ะ
พี่ว่าสุกแล้วยังไงก็สุกแล้วคือปัญหาคือหิวครับผม โอ้ได้แล้ว
โอ้นี่ไงพี่
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ดูดิ
ดูดิ
หนังจ๋ากระดูกลาก่อน
แต่พี่ว่านะถ้าเกิดอยากให้มันเปื่อยจริงๆอ่ะเราต้องใช้ไฟอ่อนก่อนนี้แล้วก็ตุ๋นไว้นะ
ใช่
มันจะได้ไม่เละไงนี่ก็ได้แล้วคุณผู้ชมหิวแล้วครับไปมา นี่ เราจะมาปรุงกันเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ ดู ว้าว สุดยอดนี่หมดแล้วครับ โอ้โหถ้วยใหญ่เลยคุณผู้ชม น้ำใส่ในนี้ครับอันนี้เราต้องปรุงอีกนะครับซุปเปอร์นี่มันต้องปรุงรสจัดจ้านเนาะ
ค่ะใช่
โอ้ยนี่น้ำก็เข้มข้นครับผมมาครับเริ่มปรุงน้ำกันต่ออันนี้เป็น
ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บครับ
น้ำปลา
เพิ่มน้ำปลาเข้าไปหน่อยทีเด็ดครับคุณผู้ชมพริกขี้หนูโขลกหยาบๆโอ้ย เพิ่มความจัดจ้านนะครับน้ำมะนาว นี่ใส่จัดเต็มเลยครับผมเปรี้ยวเผ็ด มันจะหวานหน่อยๆเนาะ
ค่ะ
เพราะใส่น้ำตาลไง
ผักชีฝรั่ง
นี่ใส่เลยผักชีฝรั่งครับผมตามด้วยผักชีครับ ยำน้ำก่อนทำน้ำยำก่อนเขาเรียกว่าน้ำซุปเปอร์ <laughs> ปรุงหน่อยปรุงในถ้วยอย่างนี้นะครับกลิ่นหอมมากเลยคุณผู้ชมมันมีกลิ่นมะนาวเนาะกลิ่นมะนาวกลิ่นเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยกลิ่นพริกด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่พริกนี่พี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยเนาะ
ไปเทเลย
ปึ๊บ
อืม
ว้าวดูคุณผู้ชม คนหน่อยไหมคนได้ไหมเนี่ย ได้อยู่เต็มถ้วยพอดีเลยอ่ะจัดหมดวันนี้สองคน เรียบร้อยนะครับซุปเปอร์ตีนไก่เริ่มแล้วนะอยากซดน้ำมากโอ้ยสั่นนี่หิวเนี่ย
อือหือ
เปรี้ยวหวานหอมมีกลิ่นพริกอ่ะแต่ไม่ได้เผ็ดมากนะ
ใช่
เฮ้ยน้ำไม่ใช่เลยอ่ะ โอ้ยชอบ น้ำเด็ดจริง จัดขา มันไม่เปื่อยมาก
ใช่ไหม
แต่ได้แล้ว น้องเคยเห็นที่เรากินแบบว่า กระดูกมันแทบเปื่อยเลยอ่ะมันจะมีนะแต่อันนี้แบบกระดูกยังแข็งอยู่
อืม
ผมไม่ชอบน้ำอ่ะ
น้ำอร่อยเนาะแบบ
มันไม่เหมือนต้มยำนะมันแบบ มันมีกลิ่นของมันอ่ะ คนหน่อยนี่ว้าย น้ำคุณผู้ชม
ความเปรี้ยวความเผ็ดกำลังดีเลยเนาะ
น้องดี มันทำอีกทีต้องตุ๋นไว้ทั้งคืนนะพี่ว่าตุ๋นแบบไฟอ่อนๆให้มันเปื่อยถึงกระดูกอ่ะ ได้ไหม
น้องว่าได้นะ ที่แบบเวลาเราตักแล้วเราต้องทำเบาๆให้มันเหมือนมันจะหลุดอยู่แล้วอะ
ไม่ใช่ว่าตุ๋นทั้งคืนตื่นมาเหลือแต่น้ำละลายหมด
น้องกลัวมันเหลือแต่กระดูกอะ
กระดูกก็ละลาย
แบบ น้ำก็แห้งหมด
เฮ้ยนี่มีพริกด้วย จัดพริกด้วยครับ
น้ำอร่อยจริง
ตื่นมาเหลือแต่น้ำไม่ใช่มันละลายนะ หมา กิน
ถ้าทำอีกรอบนึงนี่ต้องแบบตุ๋นอีกแบบนึงอะเนาะ
จริงๆเคี้ยวจริงๆก็ได้อยู่นะ
เขาจุดประทัดกันเนาะ เขาไล่นกแน่ๆเลยน้องว่านะ
น่าจะไล่นก เลือกข้าวเหนียวหน่อยดีกว่า
เอาใช่ไหม
เอา
โอเค มาไปมา
หมดแล้ว พริกมันหอมดีมากเลยอ่ะมันเข้ากับไอ้ผักอะไรผักชีฝรั่งอ่ะ เอาข้าวเหนียวหน่อย เออ โอ้ยลองท้องเมื่อกี้พี่เคี่ยวได้อยู่นะข้อมันอ่ะ
ได้ไหม อันนี้เราชั่วโมงกว่าเนาะ น้องว่าประมาณ2-3 ชั่วโมงก็ได้แล้วมั้ง
ต้องไฟอ่อนกว่านี้ ไม่งั้นเละหมดอ่ะ ถ้าอยากตุ๋นนานนะ ก็ต้องเป็นไฟถ่าน ถ้าเป็นแก๊สมันเปลืองไง นานอ่ะจริงไหม
ใช่ค่ะใช่เปลือง แต่ถ้าเป็นไฟถ่านมันก็น้องว่าจะอีกแบบหนึ่งนะรสชาติมัน
ไฟถ่าน ว้าว น้องรู้ไหมทำไมเขาเรียกพริกขี้หนู
มันเล็กปะ
มันมีหนูตัวนึงมันมากินแอบกินพริกไงทีเนี้ย มันไม่รู้มันสีแดงใช่ไหม มันน่ากินเลยอ่ะแอบกินพริกแล้วทีนี้มันท้องเสียมันขี้ไปตลอดทางมันเป็นทางไปอย่างเงี้ยต้นพริกก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาเลย
ไม่ส่วนใหญ่มันมากับนกไม่ใช่เหรอ
งั้นเขาเรียกพริกขี้นกก็ดีนะขี้หนูไง
อันนี้ตำนานจากที่ไหน จริงเหรอ
อ่ะหัวพี่เนี่ย
<laughs> ว่าละ
คิดเอง
เอาไง
พริกอะพริกน่าจะเล็กเขาเรียกอย่างงี้นะเพราะว่าหนูตัวเล็กอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
ทำขายนะ แบบว่าหิวๆนะแล้วก็มาซดน้ำเงี้ย
ใช่ค่ะ
ทำงานเหนื่อยๆเงี้ย
อากาศร้อนด้วยนะเนาะ
อาจจะ มันเริ่มเผ็ดเหมือนกันนะ
เฮ้ยร้อนจริง โอ้ย
โดนพริกเข้าไปนี่กลิ่นนี่เข้าจมูกเตะจมูกแล้ว กินไหมอ่ะ
อิ่มแล้วค่ะ อย่ากินโดนพริกอีกนะ มันเหมือนกับอันนี้ใช่ไหม
การผักชีฝรั่งไง
อืมใช่
นั่งรอเดี๋ยวไปกินให้หมด
เอาพี่กินหมดจริง อือหือสุดยอด รอก็ได้ ไม่ไหวละ
แล้ว อ้าวไม่เชื่อ
<laughs> เอาเลย
ไม่เชื่อ โดนพริกละ
จริงน้องโดนไปรอบหนึ่ง
อีกชิ้นแล้วกัน
อีกชิ้นแล้วกัน
นั่งรอเดี๋ยวไปกินให้หมด
นั่งรอเดี๋ยวให้กินให้หมด
เอากินหมดเลยรอได้
ไม่เป็นไร โดนพริกเมื่อกี้ ไม่งั้นกินหมดละ แต่เขาก็กินได้
ได้
มันชิ้นใหญ่มากเลยอะ พี่ว่าถ้าไม่ทำน้ำให้มันเปรี้ยวหวานเงี้ยเลี่ยนเนาะอันนี้มันไง
ความเปรี้ยวมันจะไปช่วยตัดหน่อยอ่ะ
อร่อยจริง อร่อยแต่อิ่มละ
ซดน้ำอีก
สดน้ำอีกทีหนึ่งผมว่าปิดท้ายจะไม่โดนพริกนะครับ โอ้ย สะใจวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ